พี่หลงเปิดประตูให้หน่อยทำอะไรอยู่เนี่ย พี่หลงได้ยินไหม เสียงอะไรอ่ะ
ถ้าพี่ยังไล่ฉันอีก ฉันจะบอกอัน ว่าฉันกับพี่ มันนอนด้วยกันทุกวัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณเค อ๋อ ค่ะ อ่า ไฟล์เอกสารของดิฉันก็กำลัง
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ทำไมบ้านดูเงียบๆ พี่หลง พี่หลงเปิดประตูให้หน่อย พี่หลงทำอะไรอยู่เนี่ย เปิดประตูหน่อย พี่หลงได้ยินไหม พี่หลง เปิดประตูหน่อย พี่หลงเปิดประตูให้หน่อยทำอะไรอยู่เนี่ย พี่หลงได้ยินไหม เปิดประตูให้อันหน่อย พี่หลง พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมเปิดประตูช้าขนาดนี้
เออ พี่เข้าห้องน้ำอยู่น่ะ คือพี่ท้องเสีย แล้ว ทำไมอันกลับมาเร็วจัง
ก็ฉันลืมเอกสารไว้นะสิ ก็เลยกลับมาเอา
อ๋อ
อยู่ไหนเนี่ย เนี่ย
เจอไหมอัน
เป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร
เจอแล้วค่ะ ไปก่อนนะ เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีพี่เปิดโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก
ฉันไปก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ
ขับรถดีๆนะ ออกมาได้แล้ว
มันไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ไหนพี่บอกว่ามันไปเชียงรายไง ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
คุณฟังผมก่อนนะ ตอนเนี้ยคุณรีบกลับไปก่อน มีอะไรเราค่อยโทรคุยกัน
ทำไม คุณกลัวมันรู้เหรอ รู้ก็ดีสิ เราจะได้ไม่ต้องมาหลบหลบซ่อนๆแบบนี้อีก
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คุณกลับไปก่อนเถอะ
ถ้าพี่ยังไล่ฉันอีก ฉันจะบอกอัน ว่าฉันกับพี่ มันนอนด้วยกันทุกวัน
ช่วยเบาๆหน่อยได้ไหม คุณฟังผมนะ คุณกลับไปก่อน ไป
ไม่ ฉันไม่กลับ
ไปอิง
ก็บอกว่าไม่กลับไง บอกให้ปล่อยไง
กลับบ้านก่อน
บอกให้ปล่อย
อัน อัน มันไม่ใช่อย่างที่อันคิดนะ
คุณออกไปก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยกับอิง
อัน
ออกไป บอกให้ออกไปไง บอกให้ออกไปไง
พี่หลง พี่
นั่ง อิง เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แกขออะไร ฉันก็ให้แกได้ทุกอย่าง แกไม่มีงานทำ ฉันก็ให้แกมาทำงานที่บริษัทของฉัน แต่แกกลับตอบแทนฉันด้วยการเล่นชู้กับสามีของฉันเนี่ยนะ
ก็ช่วยไม่ได้ ก็พี่หลงไม่ชอบฉันเอง ไหนๆ แกก็ให้ฉันได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ก็อีกแค่สามีอีกคนจะเป็นไรไป
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะหน้าด้านหน้าทนได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่แกก็มีสามีอยู่แล้ว แค่กลับนอกใจเขาแล้วมาเล่นชู้กับสามีของฉัน แกไม่ละอายใจแกบ้างเลยเหรอ
สามีฉันเหรอ ถ้ามันไม่มีเงิน คิดเหรอว่าฉันจะอยู่ ฉันไม่เคยรักมันเลย ฉันรักพี่หลง ได้ยินไหมว่าฉันรักพี่หลง ยิ้มอะไร
จ๊อบ ออกมาได้ละ
พี่ พี่มาได้ไงเนี่ย
อิ แกจำไว้นะ ความลับมันไม่มีในโลกหรอก แกทำความชั่วอะไรไว้ สักวันมันก็ต้องถูกเปิดเผย แกอย่าคิดว่ามันเป็นแค่ความสนุก เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่สิ่งที่พวกแกทำ มันกำลังทำร้ายครอบครัวของคนอื่นอยู่ ฉันจะถือซะว่า ฉันไม่มีเพื่อนเลวๆแบบแกก็แล้วกันนะ
พี่จ๊อบ พี่ฟังฉันอธิบายก่อนนะ ฉันขอโทษ ฉันรักพี่นะ
รักเหรอ นี่คือสิ่งที่คนรักเขาทำกันเหรอ กูอุตส่าห์เลี้ยงดูมึงอย่างดี มึงอยากได้อะไร กูให้ได้มึงหมดทุกอย่าง กูไม่เคยให้มึงต้องลำบาก แต่สิ่งที่มึงทำกับกู คือการนอกใจเหรอ มึงกลับไปเก็บข้าวของมึงอะ ออกจากบ้านกูไป ไป
พี่จ๊อบ ถ้าพี่ไล่ฉัน แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอะ
มันเรื่องของมึง ไป
พี่จ๊อบ พี่จ๊อบ เฮ้ย